คือเด็กๆอ่ะอิสระเขาจะเป็นคนล่าเริงฉลาดในการพูด แล้วเหมือนกับเขามีทักษะ แต่พอโตมาเนี่ย เขาจะเหมือนกับ เขาจะขี้อายบางทีพอขึ้นเวทีหรือว่า แบบ ใครสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อย แบบไม่ค่อยกล้าอะไรเงี้ยนิสัยก็ เงียบขึ้นอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ชอบมากค่ะชอบเวลาน้องเป่าหรือว่าน้องแสดงอะไรเงี้ยหนูก็ชอบไปดูแล้วก็เวลาเห็น คนที่เป็น ที่เขาดูใช่ไหมคะเขาปลื้มอย่างเงี้ยหนูก็ปลื้มแทนน้องอะค่ะก็ไม่คิดไม่ฝันว่าน้องจะได้ไปเล่นกับศิลปินนะคะ แล้วก็พอได้เห็นน้องไปเล่นแล้วก็พอเวลามีคนมาขอเป็นเพื่อนใน Facebook ของน้องอะค่ะแล้วก็มาชมน้องว่าสุดยอดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ปลื้มมากนึกไม่ฝันว่าน้องจะได้เล่นด้วยอะค่ะ
เพิ่มขึ้นค่ะก็ เริ่มฟังเริ่มรู้เรื่องเริ่มซึมซับเข้าไปบ้างอะค่ะจากแต่ก่อนก็ฟังแต่แนวสตริงอย่างเดียวเลย อย่างเงี้ยค่ะก็เข้าหันเข้าไปฟังมากขึ้นแล้วก็บางทีก็ลองตามบ้างอ๋อก็มีค่ะเพลงนาฬิกาตายของ Body Slam อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปิดมาแล้วเราก็ร้องแล้วเราแบบอยากให้น้องเขาเป่าแซกเพลงนี้ให้หน่อยอย่างเงี้ยน้องเขาก็เป่าได้อะค่ะ น้องเขาก็เป่าให้ฟัง <laughs> เราก็ร้องตาม อย่างเงี้ยค่ะเล่นด้วยกันบางทีก็มีเล่นด้วยกันด้วย
คือจริงๆตัวเราไม่ได้บังคับแล้วก็บีบว่าเขาจะต้องเรียนได้ดี คือเราไม่ได้ตั้งเป้าหมาย ในด้านใดด้านหนึ่งที่เขาแบบเราตั้งไว้สูงถ้าเราบีบหรือว่ากดดันว่าเอ้ยเขาเรียนด้อย ส่งไปเรียนภาษาส่งไปเรียนเลขส่งไปเรียนอะไรเสริมๆอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามัน เด็กมัน ไม่ใช่การเลี้ยงดูของเราอะเราคิดว่าเด็กเนี่ยถ้าเขาจะฉลาดแล้วเขาจะ เอาชีวิตเอาเหมือนเอาชีวิตรอดได้เอาตัวรอดได้เนี่ยคือเราจะเน้นว่าให้เขา มีสังคมมีทักษะมีความกล้าแล้วก็สามารถทำมาหากินได้ แล้วก็คือ เราเน้นด้านตรงนี้มากกว่า
การสนับสนุนเราสนับสนุน แน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าความคาดหมายเนี่ย ไม่ได้คาดหมายอะไรมากนะแต่ว่าให้เขาเป็นคนดี นะเป็นคนดีในสังคม คือการมาเรียนดนตรีเนี่ยเขานิ่งเขามีสมาธิแล้วเขาก็เลิกเล่นเกม แล้วก็ เกมกับดนตรีเราเลือกดนตรี ดีกว่าอยู่แล้วก็คาดหมายก็คือแบบ ถามว่าใจคาดหมายไว้ในใจก็คือว่าอยากให้เขาไปให้ถึงฝัน เพราะเขามีความฝันว่าอยากเป็นศิลปิน ถ้าเขาฝึกซ้อมอย่างนี้เขาก็ต้องสมหวัง ในที่สุดแหละครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็อย่างที่บอกอะถ้าเกิดเขาอยู่ในกลุ่มของเพื่อนที่มาเรียนดนตรีเนี่ยถามว่าดีใจมากเลยมาเรียนดนตรีแล้วได้เรียนจากอาจารย์ธนิตจากพี่โก้หรือ พวกพี่ๆหลายๆคนที่เขาแนะมาเนี่ยบอกว่าดีใจมากๆทุกวันนี้ ถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมถ้าเขาไม่ได้มาเรียนดนตรีถ้าสิ่งแวดล้อมที่เขาก็คือ เด็กเล่นเกม เด็กที่ ติดเกมอย่างเงี้ย ก็คงไม่มีก็คงพ่อแม่ก็คงทุกข์อ่ะคงทุกข์ใจอ่ะนะก็ไม่มีความภาคภูมิใจเหมือนทุกวันนี้ ความเป็นครอบครัว ทุกวันนี้ดีใจ ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่มีครอบครัวอย่างนี้ก็คือ ครอบครัวของเราเนี่ยคือ กินข้าว กินพร้อมกันมีอะไรต้องรอมากินพร้อมกันสมมติว่าซื้อของมาเงี้ยกินก่อนไหมไม่กิน รอก่อนรอป้าก่อนรอม้าก่อน ตรงนี้ก็เป็นความดีใจที่ว่าเหมือนเราสร้างมาอย่างนี้แล้วลูกๆก็ เหมือนฝึกฝนมาอย่างนี้ ลูกๆก็แบบว่า กินพร้อมกันไปเที่ยวไปด้วยกัน มีถามความคิดเห็นกันว่าจะไปไหนไม่ว่าคนโตคนกลางคนเล็กอะไรเงี้ยจะไปไหนไปเที่ยวคนนี้ดีไหมมี ลงมติกันแบบจะไปไหนดีต้องฟังเสียงส่วนมากจะไปไหนกันอะไรเงี้ยก็จะแบบยอมรับกัน
ถ้าในใจเราอะเราก็อยากจะสนับสนุนเขา ให้ถึงที่สุดอะแต่การสนับสนุนของเราเนี่ยมันก็เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งแต่ส่วนสำคัญก็คือตัวเขาเองเนี่ยเขาจะต้องมี ใจรักจริงๆแล้วเขาก็ต้องมีความพยายาม ที่เขาจะไปให้ถึงฝันของเขาได้ค่ะ
คืนนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาชอบอะไรอ่ะแต่ขอให้เขา ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดแล้วก็ ทำในสิ่งที่ดีไม่เป็นภาระแก่สังคมหรือเป็นภาระแก่ครอบครัวเพราะผมว่าก็โอเค
ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากเลยที่สนับสนุนผมมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็อย่างตอนแรกที่ผมเป่าขลุ่ยเนี่ยผมก็ พ่อแม่ก็พาผมไปเรียนกับอาจารย์ธนิตทุกวันอาทิตย์ ที่วัดบางปลาก็พาไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย แล้วทีเนี้ยผมเห็นอาจารย์เป่าแซกก็เลยรู้สึกอยากจะเป่ามั่งก็ พ่อแม่ก็ สนับสนุนผมพาผมไปเรียน จ่ายค่าเรียนอะไรซื้อแซกซื้ออะไรทุกอย่าง ก็ต้องขอขอบคุณที่สนับสนุนผมมาตลอดครับ